สี่โมงมันบอก
สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้สิมา
เอ็ดใจสี่โมง มาประมาณสี่โมงมันบอก
เบิ่งกับกับเขาวกับน้ำนะอยู่ในกินเนี่ยมาเบิ่งบักอื้อสองสายพันธุ์นี่อันนี้บักอื้อบักอื้อบักอื้อพันธุ์หยังเอ้อบักอื้อพันธุ์หยัง
พันพันป้อมป้อมป้อมพันป้อม
พันธุ์ป้อม อันนี้อันนี้พันธุ์หยัง
พันก้านยาว
โอ้ยการเหย้าซั่น บ้านทุเรียน ทุเรียนเพื่อการเหย้า
ก้านยาวตัวนี้ก้านยาว โอ้ลูกเล็กนะนี่
เบิ่งเนื้อเนื้อ
ถ้าลูกใหญ่จริงๆอ่ะ
โอ้ย
อุ้มไม่ขึ้นนะ
หน่วยอ่อนมานี่หน่วยอ่อนมานี่นี่เครื่องเดียวนะครับบ่บ่บ่แม่นเครื่องดอกนี่เบิ่งเนื้อข้างในครับสองสายพันธุ์นี่สองสายพันธุ์ไหม
มาเร็ว
อ่าเบิ่งเพิ่นสิพายเบิ่งครับนี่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 พันธุ์พันธุ์เหลืองๆ
คนเดิมป่ะ
อืม
ถ่ายถ่ายหน้าคนผ่า
อืมโอ้โหนี่พันธุ์เน่า <laughs> ปัดผ้าเครื่องเห็นแล้วเบิ่งในอยู่น่ะบ่แหกแหกจังซี่ไหม เออ อืมมีในมีในครับ มีใน
ของกินเยอะอ่ะเลยปล่อยไว้นานเน่าเลยนะ
อืม เอาไว้นั่นโอ้นี่ครับมื้อได้กินดอกอันนี้พานพานจักแผ่นหนึงกันมันเป็นยังไงกัน
เออบ่อึดบ่อยาก
มืดว่าอยากนี่เนาะโอ้ย
มีพิสูจน์ดูซื่อๆ
ปาดเพิ่งซื้อครับสองสายพันธุ์นี่
อืม
อืม
ต่างสีมันต่างกันไหม
อืมสี เออ สีต่างกันเนาะอันนี้สีเหลืองอ่อนๆ อันสีเหลืองเข้มเออฮะพริกเก็บเอาบ่เฮ้อมาตอนนั้นบอก
มันบอก
โอ้ยย้อนเขาซื้อเป็นโดกเนาะพริกเป็นโดก <laughs> อันนี้เฮ็ดยังกินก่อนครับนี่
ย้อยครับผม
โย้ย
ย้อยเชฟปิยะครับ
อืมเหยียบโย้ยเท้าเทศนี่เอาครับมื้อนี้
ลูกมือ เป็นลูกมือเขาครับ
เป็นดกมือครับ อันนี้เพิ่นคั่วไปเพิ่นทางนี้ก็ต้มข้าวโพดครับข้าวโพดอืมข้าวโพดคือเก่าไม่ยังล่ะ เน่าอะ
กัดขึ้นหา
<laughs> อันนี้ก็บักสมห้องครับเฮาบ่ได้ซื้อครับเฮาเก็บมาแต่น้ำบอก เขาเอาถิ่มแล้ว <laughs> ก็ได้คนน้ำบอกมากิน มันก็ยังพอกินได้อยู่ครับ ก็ได้เอามา อืมอ่ะหัวหอมสวนเฮาเก่านะครับ
คนมากมากินหลาย
แจ็คมันพักยังไงเอาเขาเอาว่าถิ่มแต่ของคนมาถิ่มอยู่ห้อง <laughs> อันนี้ซีเมนต์ตะไคร้ครับเพิ่นซื้อยังแพ็คยักบาทก่อนแพ็คเช็คก่อนดีไหมโอ้พักอิหยังงูเนาะ
ชุดต้มแซ่บ
ชุดต้มแซ่บบ่นี่
มีขาตะไคร้
อืม มันเปิดจังไดล่ะหั่นเปิดเบิ่งกันหน่อยกัน มันมีหยังแหน่นี่หั่นเป็นผักอีสานบ้านเฮาอยู่บ่นอืมบ่ได้กินดอก
แนมเห็นแต่ตะไคร้เด้อ
พักไปน้อยๆนะ
อืม
โอ้ได้กินบ่น้อนี่เนาะ
เป็นได้กินมาเนาะ
จะเขาจะเขาเปิดทางไง
พรีเมียมพรีเมียม
เดี๋ยวบ่เคยซื้อกินนี่คืออะไร
โอ้
นี่เขาปลาคนนะ
นี่ละเนี่ย
กินยากคนนี้เด้อ
อืม
เขามีกรีดเอาเนี่ยนะ
อืม
บ่แม่นดอกมันมีห้องเปิดอยู่น่ะ
มันมี
บ่ครับพวกนี้
โอ้ย นี่นี่เอากล้องไหมอะมองจัดเจ้าเปิดกันน่ะนี่เอา
เจ้าลองดูสิ
ไผที่เปิดก่อนได้ก่อนเนาะ
เปิดทีละอันนะ
มันเหมือนผักเขากินดอก
อ๋อเหรอ
เอามาแช่ห้อง
มันสิกินได้อยู่เห็น
เอาแช่ห้อง
เออ
เอามีดปาดมีดแล้วเด้อ
แฟ้มนะ เนี่ย
อืม
เอาไปแช่ห้องน้องเอาไปปางน้องแช่เลย
มันมันผักกาดอันนั้นผักยิ้วอะ
บอกอันนี้ของของที่ไง
ผักชีหอม
เออของที่เราเนี่ย
โอ้นี่ครับเดี๋ยวสิเปิดไว้ไม่ยัง
โอ้ว่า ว่าอยู่สวนเขาบ่เนี่ย
ผักยังผักยัง
เห็นไหมโอ้ก็สิแพงเติบอยู่เด้อ
อืม
ยาเลย
บ่นี่เป็นในกินในกินเป็นใน
โอ้
หอมวะ
เป็นใน
อืมหอมเด้คือแบบอัน
หอมบ่นี่กินเป็นในกินคือผักบ้านเฮาวะ
เออ เอ้ยหอมอยู่
โอ้ย
โอ้ซา
มันออกคิ้วๆเว้ย
จะพักสั่ง
ใส่ต้มปลามันแซ่บๆอยู่เลย
เอาอันนี้คือ
อันนี้
นี่ยังมันคือคืออยู่ในส่วนไหม
อันนี้คือยังสวนทดลองคือยังมีเนาะ
โอ้ มันเป็นคือพระอีตู่เว้ย
เออต่างกัน
เออผักกะเพรายิวไหม
โอ้คิดแนวคิ้วๆเว้ยผักเขา
กินชุนกินชุน
อันนี้รู้จัก
เอามาใส่ยังวะ
กินกับก้อยกินกับก้อย
อันนี้รู้จักอยู่อันนี้
เห็ดซีกำลังสั่น
อืม
อันนี้อยู่แค่คือตะไคร้กับนี่
เอาไปอ้อมปะ
อืมอันนี้
อ้อมได้อยู่นี่ใบน้อยเนี่ย
อันนี้สะระแหน่คืออยู่นี่สะระแหน่อ้อม
อืมเป็นแต่แซ่บอยู่ดินี่
อืมมันเอาเขาใส่กับเขาวเฮาเลยนี่มันว่ามันจะแซ่บว่าซั่นจะเฮ็ดจังกินเขาใส่หยัง
อ้อมปะ
อันมันมันชุดต้มยำเขาบ่คือชุดนี้ฮะ
อ้อม
อืมชุดต้มยำกุ้ง
เออผักนี่รู้จักอยู่นี่ผักชีหอม หอมเปาะอืมอันนี้ก็อันนี้แม่งก็โอ้ยลืมแล้วไหม
ไปไหนอะ
เอาแน
สะระแหน่โอ้
่ เอ๊ะมันไม่เคยกินเนาะ
ผักสะระแหน่ครับลืมลืมลืมอันนี้ผักหยังสะระแหน่คือกัน
สารแหน่
นี่ก็บักพริกครับบักพริกบักพริกยังโอ้เขาถิ่นมันก็บักสมนี่แล้วบักสมมันเก็บมาแซ่บคือเอา
แซ่บ
อืมข้าวโพดนั่นสุกข้าวโพดไหม
อีกชั่วโมงนึงสุกแล้ว
เอาขั้นสุพักอื้อซูชิเดี๋ยวนี้ยังก่อนบาซาบิเอ้ยนี่ยังก่อน <laughs> ซูชิกิมจิกิมจิ <laughs> โอ้ยกิมจิอีสานอืมนี่ละ กิมจิอีสานมันเนาะอ๋ออันอันนี้ก็เอามาแตะผุนกันบ่
แม่น
โอ้ของอยู่ของกินหลายเถอะเนาะมื้อนี้เนาะ
ไม่ไม่กินหลายเลยมึง
บ้านถือเด็กอืม
ลองไป
อืม
ทำเป็นชุด อันนั้นบ่นี่
สุดจัง
นี่นี่
อืม
ห่อสเต็กกินบ่เลยบ่กินกับสเต็กยำตะไคร้
ชุดอ้อมไหม
สูตรต้มยำเพิ่นปุ่นรสชาติคิว
เป็นจังไง
กินมึงกินมึง
ฮะ
กินกับเนื้อกินกับเนื้อได้ปะ
พอพอพอจะเป็น ยาโดบได้ไหม
ฮะ จุเนื้อได้ปะ
ฮะ
ได้ได้ได้
หอมหอมๆสิไหม
อืม จุอีกแล้ว
เอาได้ดิเดี๋ยวนะชิมมือกันดู
ที่เมืองรสชาติเป็นไงครับ ผ่านบ่คิวซี่ซิมมึงก่อน
อันออย
อืม
อร่อย
เป็นหืนๆขึ้นๆเป็นไงล่ะรสชาติ
ทดลองได้ก่อนนะ
ตัวนี้นี่
ผัดกับหมูบ่
คักอยู่
กับลาบบ่กับลาบบ่
เออลาบนี่คักอยู่
ทำอีกไป
อืม
อันนี้ก็คือกันเยอะเป็นชุดลาบว่ะ เอาอีหลีเด้ อันนี้มันสิ อันนี้แซ่บเด้
เออ
สิมึงแม่
โอ้ย
พันพันกินกับหลาบเนาะ
กินกับเจียวบองได้ไหม
กินกับเจ้าเบิกกินกับลาบเนี่ยได้
เป็นจะไหนคิ้วหรือรสชาติ
ออกที่คิ้วหอมๆอยู่
อืมอันนี้ก็คือกันเหนียวนี่
พัน พันกับเนื้อดิบเนาะ
อืม
เอานี่
อืมซิมหมดทุกอย่าง
เอามันก็กินชุดลาบด้วยนี่
อืม ฮักแล้วเนาะ
เนื้อตะไคร่ไหมที่เบิ่งเนี่ยเนื้อ
เอายังไม่ได้ล้างเนาะ
โอ้ออกเผ็ดๆพร้อมปะ
ตะไคร่เออ
นั่นแหล้วชุดลาบด้วยนี่
อันใบน้อย ใบน้อยออกเผ็ดๆพร้อมแต่มันพักเคียงหรอกอืม
เออก็สิแกงอยู่หรอ
อืมผักพื้นเมืองพื้นบ้านเข้าตัวนี้
เออ
อืม
อาหารพื้นบ้านตัวนี้
แม่นบ้านเฮาใส่ไปจั่งสิมีแต่ไข่กับสุดต้มยำเนาะเนาะนี่เนาะ
นี่ตับ
อืม
โอ้
นี่นี่ของแซ่บอยู่นี่
อืม ของแซ่บนี่ครับของแซ่บอันนี้ของอีสานบ้านเฮาครับนี่ อันนี้สิแม่นของอีสานบ้านเฮานี่
ตัวมันไปจังหมองกัน
เอ้ยไม่
ใบกะเพราครับกะเพรากับบักพริกหน่วยนี่อะของอีสานบ้านเฮาอะบักเขือเทศบักเขือเขือ
ไปตัวมา
กินโดดเลย
ตามทาง
โอ้ย
เยอะลงเลย
มันมันหวานอยู่บ่กัดเบิ่งกันน่ะมานี่
เผ็ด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 
ปาดปาดเบิ่งน่ะปาดเบิ่งเนื้อมันกัน
เผ็ดแท้แท้เผ็ดแท้แท้
ปาดเบิ่งเนื้อมันไหมนี่คัตเตอร์คัตเตอร์นี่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 ปาดเบิ่งเนื้อมันเนี่ยเนื้อมันมีในบ่ถ้าพี่น้องอยากได้ในมัน
เดี๋ยว เล็ก
อืม
เล็กพริกขี้หนูเลยเนี่ย
บ่อืม
เออเหมือนพริกหยวกพริกหยวก
เอาคือบ่มีในคือบ่มีในมีในอยู่บ่
จึงหนึ่งนิดเดียว
โอ้จึงอยู่
เอ๋อชิมดูชิมลองให้นะ
บ่มี
บอค่อยรู้แล้ว
บ่เผ็ดอ่ะ
แล้วพริกหยวกอะจ้ะ
อืมบ่เผ็ดบ่เผ็ด
สู้พริกกินเหมือนพริกใหญ่เราเนี่ย
มันก็ซักคืออย่างบางทีก็เปิ้นสวนนะ
เออ แต่มันหน่วยน้อย
อืมบ่เผ็ดบ่เผ็ด
เขาได้ตีสาม
อืม
ดูดิมันเก็บมาขายดิ
โอ้มันก็คืออยู่
เจ้าไปทำอะไรนะ
ทิ้งเหรอะ
โอ้ยเอาไปถิ่มบ่โดดมันคืออย่างบางทีก็เปิ้นนี่เด้
ติดเก็บไว้ดีๆไอ้ไอ้ที่
มันบ่คือพริกหยวกเลยกินได้กินได้
เอาไปถิ่มบ่โดด
เพื่อตยะอยาก
โอ้ยพยายามเอาไว้นี่เอานี้ไปถิ่มเลย เอาไปถิ่มหมดบ่ต้องเอาไว้มันบ่แม่นแนวเอาไว้
เอาหรือไม่เอา เพื่อผัดใส่หมูใส่ไก่
เอา เอาไปยังบักพริกแอปเปิ้ลอยู่สวนเบิด
นี่อยู่เนี่ยบอก
เออ
เออเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เพื่อแต่ทำพริกนม
เอาเอาแพ็กไว้ยังอีกบัด
ไม่กินกับลาบดิ
บ่อืมกินกับลาบกินกับตำแตงเลยบ่นี่
แกคือเย็นเลยกิน
ได้อยู่
อันนี้เอาแตงมาแต่หุ่นกันเบิดหมด
อันนี้เอาทิ้งก่อน
เงินออกเนาะเพิ่นได้เงิน
อืม เงินออกเนาะเพิ่นก็ได้ซื้อมาข้าวโพดสุกไปข้าวโพด
ยังยังยัง
อืม
ใจเย็นนะของอร่อยต้องใจเย็น
เบิ่งคือสิจืดทั้งวันหลายมื้อเนาะ
จืดได้ใส่น้ำตาลไปแล้วเมื่อกี้
ใส่เกลือกับน้ำตาลไปสักหน่อยบ่
ฮะนี่นี่นี่
เฮ้ยมาเอามาเอามา
พริกหยวกพริกหยังดู
อันนี้บ่
เอาไปหมดเลย
ใส่ใส่แดงกัน
เอาไปหมดเลย
เอาพริกนี่
นี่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 มาเอาไหม
เอาไปหมดเลยนี่เอาไปหมดเลย
เอาไปหมดเลยพี่พี่ไม่กินเอาไปหมดเลย
ผักไปแล้วผักเหรอ
เออ
อืมเอาไปเอาไปแซ่บ
เอาไปครึ่งหนึ่งเหรอ
เออผักตังโวไปแล้วนั่นน่ะ
ไปเลย
เอาไปเฮ็ดให้กินก่อน
เอาไปใส่พะแนงครับ
อืมเดี๋ยวสั่งสีสันเอาสีเหลืองไว้พร้อม
นี่นี่เอาอันนี้ไปด้วย
งานอยู่ซีซันนี่
อืมนี่ครับ
เอาเอาไว้ฝั่งนู้น
อืม
ไว้ฝั่งนู้น
เขาบอกกินนอกผัก
เออเพื่อเขา
ผักชีผักชีของเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเชฟเชฟเขาคิดได้เดี๋ยวเชฟเขาคิดคน
มา อืม เฮ้ยเชฟเขาคิดค้น
อันนี้
ผลไม้เด้อผลไม้บักสุ่ม
เอาไว้หน่อย
บ่
ยังอยู่พี่เด้อ
นี่ก็ป้าหุ่น
นี่ตัวนี้นะใส่หมูสามชั้นแซ่บ
มันมันเน่ามันเน่ามันเน่า
อันนั้นก็ทิ้ง
อืมเป็นโรคทั้งขยะอย่างเดียวคุณ
นี่คือเห็ดกับเขาวเร็วสะคือหอมควร
อืม
ทั้งสุด
คุณแล้วพ่อครัวเฮาเพิ่นก็แต่งเขาวแต่งของแล้วครับเลย
ชุดชุดอันนั้นเด็กแก่น
อันไหน
ชุดต้มยำ
โมเมนชุดพะโล้ไหม
ชุดพะโล้
ใต้ที่นอนจะซักเลย
เจ้าจะกินตามแตงเหรอ
ตำด้วยตำด้วย
เป็นนี่ตำแตงมันครับ ไปแล้วครับพี่น้องบ้านขอบคุณเด้
นี่ฮะ แพงแน่เนี่ยเห็นเห็นเล็กๆนี่แพงแน่เนี่ย
อ บ่เออเออเออ
เออ
นี่แหละเขาขายได้หน่อยๆ
เห็นเออหน่วยเล็กนี่แพงกว่าเขาเนี่ย
แพงเงี้ยวะบ้านเฮาไปซื้อเอาแตะหมากใหญ่ๆไปนะครับบ้านพี่น้องขอบคุณเด้อครับ
สิบกว่าเช็คเนี่ย
ที่เบิ่ง